สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น ชุดสุดท้ายนะครับที่จะลงให้ดูนะครับกับสูตรเลขล่างนะครับ ก็จะมี สองสูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับแล้วก็หลักหน่วยสามสูตรเทียบชน หลักหน่วยนี้ยังเหลือสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับก็จะรวมให้สามสูตรนะครับหลักหน่วยเทียบชนกัน ก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี่ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หลักสิบนะครับสองสูตรเทียบชนนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออกแปดห้านะครับ สถิติที่เข้ามาก็หกงวดนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ งวดแรกนี่ชนกันสองตัวนะครับเจ็ดกับแปด เข้ามาที่เลขแปดงวดที่สองนี่สาม ศูนย์กับสามนะครับเลขศูนย์เข้ามา แปดกับหนึ่งนะครับเลขแปดเข้ามาชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับเลขสองเข้ามา ศูนย์กับหนึ่งนะครับออกศูนย์ หกเลขศูนย์เข้ามา แปดกับเก้านะครับเลขเก้าเข้ามานะครับหลักสิบนะครับ ของงวดนี้ชนกันศูนย์กับสามนะครับสิบหกกรกฎาคมรอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับ ถ้าเรามาดูสูตรนะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อนนะครับสูตรนี้เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับสูตรนี้เข้ามาจากงวดแรกที่ออกสามหกนะครับ สถิติที่ผ่านมาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเจ็ดงวด งวดนี้งวดที่แปดนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับงวดแรกที่ลงนะครับ ของงวดนี้เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ สิบเจ็ดบวกหกอีกเป็นยี่สิบสามนะครับได้เลขสามเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มสี่ตัวนะครับสาม สี่ ห้า หก สิบหกกรกฎาคมรอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของ หลักสิบล่างนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักพันนะครับบวกหลักร้อยบน แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง สูตรที่สองนะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลังนะครับเทียบชนจาก สูตรนี้นะครับเป็นตัวเลขสี่ตัวเหมือนกัน สถิติก็ตามนี้นะครับ ของงวดนี้ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม สิบหกกรกฎาคมนะครับรอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา ในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยบน มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ เมื่อเอามาเทียบชนกันก็ ชนกัน สองตัวนะครับ สามกับสี่ จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับหลักสิบล่างนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับเพราะว่า สูตรเก่าที่เข้ามาก็ลงไปครบหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยสามสูตรเทียบชน เรามาดูสูตรเก่าก่อนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามา จากงวดที่แล้วนะครับยังเหลือหนึ่งสูตรนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับหลักหน่วยล่าง ก็คือสูตรนี้ สถิติของสูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออกห้าศูนย์นะครับเป็นตัวเลขสี่ตัว มีผิดหนึ่งงวดนะครับ งวดแรกที่ลงสิบหกมิถุนายนนะครับเข้ามา แล้วก็หนึ่งกรกฎาคมก็เข้ามานะครับสูตรนี้งวดที่แล้วลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับ ชนกันที่เลขแปดเลขห้า เลขสี่นะครับ แต่สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามาเราก็เอามาตามต่อนะครับ ของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักพันบวกหลักร้อยบน แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ของงวดนี้เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดอีกเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด ลบสามนะครับตัวแรกเจ็ดลบสามเหลือสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามเอาตัวท้ายนะครับทั้งหมดสี่ตัว สิบหก กคหกแปดนะครับรอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่ จะไปต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้ หลักหน่วยล่างนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว สูตรที่สองนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสถิติเข้ามาจากงวดที่ออกสามสอง เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับสูตรนี้ สถิติที่ผ่านมาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นสูตรใหม่งวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกัน ของงวดนี้หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งอีกเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับห้าตัว เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า สิบหกกรกฎาคมรอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา ในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองมาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง เรามาดูสูตรที่สามนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับสูตรที่สาม สูตรนี้เข้ามาทีหลังนะครับเทียบชนจากสูตรนี้นะครับที่เข้ามาน้อยที่สุดนะครับ ในสามสูตร คร่าวๆนะครับงวดแรกหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ตัวแรกลบหนึ่งตัวทีบวกหนึ่งนะครับได้เลขสอง สองบวกสองได้เลขสี่ สี่บวกหนึ่งได้เลขห้าทั้งหมดสี่ตัวนะครับสูตรนี้ ผลรางวัลที่ออกแปดห้าเลขห้าเข้ามานะครับ สถิติก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกงวด เป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดนี้นะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าอีกเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกหนึ่งเป็นสามสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดบวกหนึ่งนะครับตัวแรกได้เลขแปด แปดบวกสองได้เลขสิบเอาตัวท้ายก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้เลขหนึ่งนะครับสิบหกกรกฎาคมนะครับรอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสน แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบล่างสามครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เมื่อเอาสามสูตรนี้มาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ ก็จะชนกันอยู่สองตัวนะครับเลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะครับเลขศูนย์มีหนึ่ง สอง สามเลขเจ็ดก็หนึ่ง สอง สามนะครับที่เหลือนะครับเลขหนึ่ง หนึ่งสูตร เลขสาม หนึ่งสูตรเลขเลขสาม สองสูตรเลขหก หนึ่งสูตรนะครับเลขเก้า หนึ่งสูตรเลขแปด หนึ่งสูตรนะครับก็จะมีอยู่สองตัวนะครับที่ชนกันครบสามสูตรศูนย์กับเจ็ดนะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับจะมาไหมจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ สามสูตรเทียบชนนะครับชนกันที่ศูนย์กับเจ็ดนะครับหลักหน่วย ถ้าเรามาจับคู่ดูนะครับกับหลักสิบนะครับ หลักสิบ สามกับสี่ จับคู่กับหลัก หน่วย ก็จะได้ สี่คู่ชุดนะครับหลักสิบสองตัว หลักหน่วยสองตัวนะครับจับคู่ก็จะได้สามศูนย์ สามเจ็ด สี่ศูนย์ สี่เจ็ดนะครับสี่คู่ชุดจะมีมาหรือไม่นะครับ ถ้าในสี่คู่ชุดถ้าเรามาวิเคราะห์ไปกับสูตรแต้มรวมนะครับวันนี้ที่ลงให้ดูไปแล้วนะครับสูตรแต้มรวมเทียบชนสี่สูตรนะครับ แต้มเด่นก็จะเป็นแต้มเจ็ดแต้มรองก็จะเป็นแต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มแปดนะครับ ในนี้ก็จะมีคู่ สามเจ็ด ตรงกับแต้มศูนย์นะครับเป็นแต้มรองนะครับแล้วก็ สี่เจ็ดแต้มหนึ่งก็ตรงกับแต้มรองเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ก็เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นภาพรวมเป็นชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเลขล่างนะครับส่วนเลขบนก็ยังเหลือสูตรที่จะลงให้ดูอีก หนึ่งชุดนะครับ เป็นอาจจะเป็นชุดสุดท้ายเหมือนกันนะครับจริงๆสูตรที่เหลือก็ยังมีนะครับแต่ว่าเขามองว่าพอสมควรนะครับที่จะรวบรวมสรุปนะครับก็ หรือใครจะรอพิจารณาจากภาพรวมในชุดสรุปอีกทีหนึ่งก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ